แฟชั่นน้องยูจินเที่ยวประเทศญี่ปุ่นเก่งมาก บิน 6 ชั่วโมงไม่มีร้องไห้ แฟชั่นน้องยูจิน คุณแม่เจนนี่ พาเที่ยวประเทศญี่ปุ่นครั้งแรก กลายเป็นประเด็นดราม่าขึ้นมาอีกแล้วสำหรับนักร้องลูกทุ่งสาวเจนนี่รัชนกสุวรรณเกต หรือเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นกับสามีหนุ่มยิวฉัตรมงคล ซึ่งก่อนหน้านี้ได้มีประเด็นการทะเลาะกันกลางไลฟ์สดแต่ก็เคลียร์กันได้ แต่งานนี้ดูเหมือนเรื่องราวจะยังไม่จบเมื่อมีชาวเน็ตหลายคนได้เข้าไปคอมเมนต์ตำหนิถึงพฤติกรรมของฝ่ายชายที่แสดงออกสื่อไม่น่ารัก เป็นเหมือนการไม่ให้เกียรติเจนนี่ และพูดไปถึงเรื่องของการขอเงินภรรยาใช้อีกด้วย ล่าสุดเจนนี่ได้ออกมาเคลียร์ถึงเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้น โดยเธอได้ร่ายยาวความในใจไว้ว่าสำหรับดราม่ายิวเจนที่ผ่านมาหนูต้องขอโทษทุกคนด้วยนะ ที่ทำให้เป็นห่วงและผิดหวังกับพวกเราสองคนในบางอย่าง ซึ่งตอนนี้เราสองคนได้รับบทเรียนและได้เรียนรู้ข้อคิดหลาย ๆ อย่างจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแล้วค่ะ และแน่นอนเมื่อมีเรื่องเรื่องหนึ่งเกิดขึ้น เรื่องอื่น ๆ ก็จะมีตามมาอย่างแน่นอน พวกเราสองคนรู้ดีว่ามันเป็นผลมาจากการกระทำของพวกเราเอง และที่ออกมาโพสต์นี้ไม่ได้มีเจตนาจะมาต่อต้านหรือสร้างกระแสใด ๆ แค่อยากให้ทุกคนเปิดใจและรับฟังแบบไม่อคติค่ะ